สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไทม์ไลน์หรือว่าเวลาชีวิตตั้งแต่ 2552 จนถึงปีปัจจุบันค่ะ 2552 คือปีที่ Paphawee ได้ลืมตาดูโลก และ 2555 เข้าเรียนชั้นอนุบาล 1 2558 ได้เรียนจบชั้นอนุบาล 1 ค่ะ และได้เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปี 2564 เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 2565 เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2565 เทอม 2 ไปเที่ยวเชียงใหม่กับโรงเรียน 2566 ทำโครงงานแข่งกับโรงเรียนเทศบาล 6 2566 เทอม 2 ไปแข่งระดับภาคที่จังหวัดตาก 2567 เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 2568 กำลังศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ